คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรทักษามหารวยครับ ศุกร์ที่ เอ่อเลขที่จะออกวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม นะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ ก็จะดูในส่วนของบวกเลขกำลังวันไปให้ด้วยนะครับ ให้นำไปพิจารณานะครับ ก็อันนี้สำหรับคนที่ ชอบหัว ชอบ ชุดที่เป็นบวกเลขกำลังวันด้วยนะครับ ก็เลขทักษะด้วยนะครับผมดูนะครับ ในในส่วนของครั้งที่แล้วใช่ไหมครั้งที่แล้วเดี๋ยวแป๊บนะครับ คือผมไม่ได้เอามาลงไว้เฉยๆครับ บางทีแบบก็ บางทีบางทีก็เราก็หลงบางทีเราก็หลงหลงลืมครับคำนวณไว้แต่ไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ก็เป็นของ ของงวดที่แล้วใช่ไหมของหนึ่งตุลาคมหกสาม นะครับ ที่มันออกเอ่อแปดเก้าสามใช่ปะเนี่ยเก้ากับสามมา แล้วก็ข้างล่างออกอะไร ข้างล่างออกห้าเก้า มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้วันพฤหัส นะครับ โอเคนะครับ พอดีบางทีผมก็ไม่ได้ทันเอามาลงให้อ่าปั๊บนะครับ โอเค เรามาดูในงวดของงวดปัจจุบันแล้วกันเนาะ โอเคครับ อ่าในเลขของ วันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม นะครับ เรามาดูกันครับ มันก็จะมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวใช้ดินสอแล้วกัน นะครับ เหมือนเดิม ก็จะมีในส่วนของเลข เลขแรกตัวเลขหก นะครับ แล้วก็ เลขถัดมาคือเลข หนึ่ง นะครับ ผมก็จะดูในส่วนของเวลาว่างครับ ผมก็จะมาลงให้บางทีก็มันมันมันลงหลายอันนะครับ ให้คุณนำไปพิจารณานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเอานำไปตัดเลขอีกทีก็ได้นะครับ หกหนึ่งเจ็ดใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมีจับคู่ให้นะ หกหนึ่ง แล้วก็มีเลข นะสักครู่นะครับ เลขเจ็ดครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเลขสี่ นะครับ ก็มีเลขอะไรอีก เลขสามครับ หมดยัง สักครู่นะครับเราก็มีเลขแปดครับ แล้วก็มีเลข อ่าเลขศูนย์ครับ โอเคท่านเขียนครบแล้วนะโอเคครับ อันนี้เป็นหวยวันศุกร์ที่สิบหกตุลาคมหกสามนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของนี้ก่อน ของเลขกำลังวันใช่ไหมครับเลขกำลังวันอ่ะ กำลังวันก็คือเลขหกสามครับ หก สามแล้วก็สี่ครับ สำหรับคนที่ใช้เป็นดูเป็นเลขวิ่งได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาจับ คู่กันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ หกก็จะเป็นเอาหลักๆก่อน นะจับคู่ให้นะครับ เห็นถัดไหมเห็นถนัดไหมเนี่ย ก็จะมีหก จับคู่รวย ก็จะ ก็จะมีเอ่อหกสี่ เดี๋ยวค่อยมาดูเลขคัดเลขทีเนาะหกสี่ หกหนึ่ง หกหนึ่งเสร็จแล้วก็หกเจ็ด หกเจ็ดเสร็จแล้วก็ หกเจ็ด ก็มี แล้วก็มีหกแปด หกแปดแล้วก็มีหกศูนย์ หกศูนย์นี่นะครับ หกศูนย์แล้วก็มี สี่หนึ่ง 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 สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่สาม อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับไอในสูตรของคำนวณนะสูตรคำนวณก็ตั้งหากนะครับ อ่า สี่สาม แล้วก็สี่แปด แล้วก็ สี่ศูนย์ครับ ก็มีหนึ่งเจ็ด อ่ะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันน้องเขียนไว้ก่อน อ่ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ สามแปด สามศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์ อ่าเรามาดูกันนะฮะเห็นไหมครับ ก็จับคู่ดังนี้นะครับ ทักษามหารวยจับคู่ หลักๆก็คือจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ อันนี้คือตัวเลขรองที่มีแปดกับศูนย์ อ่ะ แล้วตัดตัวที่แล้วตัดตัวที่ตัวเป็นตัวรองก่อนนะที่มีแปดและศูนย์ใช่ไหมอ่ะแปด ถ้าตัวรองผมจะเขียนคำว่ารอเรือแล้วกันนะครับรอง ที่มีแปดกับศูนย์ประกอบเป็นตัวรองนะครับ รองรอเรือนะที่มีแปดและศูนย์ประกอบ รอง ที่มีแปดกับศูนย์ ที่มีแปดกับศูนย์ อืม ที่มีแปดกับศูนย์อ่ะเอาอย่างนี้เราลองดูในส่วนของตามกำลังตามกำลังวันกันดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนะเอาดินสออีกอันดีกว่านะครับ มันมีเลขของเลขกำลังวันใช่ป่ะหกสามสี่ใช่ป่ะหกสามสี่อ่ะเรามาดูเลขตาม เลขที่ประกอบด้วยหกสามสี่มีตัวไหนบ้าง มีอ่า อันนี้ที่เป็นหลักๆนะอ่าหกหก ที่มีหกประกอบอ่าหก หกอันนี้ก็มีหกแต่ว่ามันมีศูนย์เป็นตัวรองนะครับก็ถือว่าเข้าข่ายนะหกสามสี่ อ่าตาม เอาตัวนั้นก่อนอ่ะหกสามสี่มีสี่ประกอบหกสามสี่ นะครับ อันนี้มันประมันประกบคู่กับตัวรองแต่ไม่แน่มันก็อาจจะมานะดูได้หกศูนย์หกสี่เห็นไหมครับ หก หก สาม สี่ มีสามตัวประกอบหกสามสี่ สาม หกสามสี่หกสามสี่ นี่ก็มีครับแต่ว่ามันประกบกับตัวรองเห็นไหมครับ หกสามสี่อันนี้ก็ประกบกับตัวรองแต่ อันนี้ขีดได้สองเส้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเป็นตัวรองด้วยไงฮะตัวรองประกบผมก็ไม่รู้จะ มันมีตัวรองประกบไง นี่ก็มีตัวรองประกบ อ่ะอันนี้เป็นตัวที่ไม่มีตัวรองประกบนะครับคือเพียวๆเฉพาะที่อยู่ในหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับทักษะห้าตัวนะครับ นะครับก็จะอยู่ในที่เป็นขีดเส้นเดียวถ้าเป็นตัวหลักๆนะถ้าเป็นมันประกบกับตัวรองได้ก็จะเป็นสองเส้นนะครับดูดีๆก็มีแปดอันนี้แปดก็เป็นตัวรอง นะครับแต่ว่าหลักๆคือเราจะเน้นในตัวนี้ ตัวที่เป็นเอ่อเราขีดที่เนี่ยครับ เลขกำลังวันตรงนี้หกสามสี่นะครับที่เป็น เราสามารถอันนี้เป็นเลขวิ่งได้นะครับเอาไปดูได้นะครับในสามตัวนะครับ ก็เราลองมาดูนะครับ ว่าน่าสนใจว่าชอบชอบไหมแต่ว่ามันมีในสูตรของ ครับนะครับ ที่ผม อันนี้อันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะมันจะเป็นมันจะมีสูตรสูตรหนึ่งที่เราลงที่เราเคยลงกันไว้อะแป๊บนะ แป๊บหนึ่งแป๊บนึง นะครับ มันจะมีสูตรที่เรา คำนวณกันไว้เนาะแป๊บนะครับ ดับ มันจะมีสูตรดับอะ ดับนะครับที่ดับไปทุกอ๋อนี่ไง อ่ะ ผมใช้สูตรนี้ในการ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ ที่มันดับด้วยเลขศูนย์อะสถิติมันเดินมาทั้งหมด สิบหกงวดผมใช้สูตรนี้ในการที่จะมาตัดตัวเลขรวมนะในสามตัวนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะแต่ว่าบางทีมันอาจจะมาล่างก็ได้นะใครจะไปรู้ นี่เป็นเศษนี่อันนี้เป็นสูตรของนี่ไง ดับบนแต่ว่าคือไอ้ ทักษามหารวยเนี้ยคือมันอาจจะมาทางบนล่างๆก็ได้นะครับแต่ว่าเพราะว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วมันมาอย่างนี้อ่ะเราดู นะครับ ของงวดที่แล้วของพฤษเอ่อพฤหัสอ่าพฤหัสที่หนึ่งตุลาคมหกสามใช่ไหมครับมันดับศูนย์เหมือนกันเลขศูนย์ นะครับศูนย์ก็ไม่มาก็มาห้าเก้าแล้วก็มาห้าสามมาทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหมครับ นี่ไงในสูตรนี้ก็เลยลองเอามาเปรียบเทียบกันแต่ว่าในสูตรของระยะยาวน่ะ ก็แล้วแต่นำไปใช้นะครับอันนั้นไปตัดบนตัดล่างเอาเองนะ เห็นไหมครับว่าในสูตรของนี้อ่ะ นะครับว่าเห็นเห็นในงวดที่แล้วปะนี้เราคำนวณไว้นะ ของ แป๊บแป๊บแป๊บ สิบหก โอเคสักครู่นะครับ อ๋อใช่ อ่าใช่ใช่โทษทีโทษทีอ่าอันนี้ถูกต้องละ สิบหกกันยายนหกสามใช่ป่ะมันคำนวณได้เลขดับดับในสามตัวเลขศูนย์เลขศูนย์ก็ไม่มานะครับ นี่เป็นของล่าสุดผมก็เลยใช้มาตัดเห็นปะ ก็เทียบกับตัวนี้ นะครับที่ไอ้ทักษะมหารวยครับเลขเลขศูนย์ไม่มามันก็มาห้า ข้างบนมา ข้างบนมาแล้วอะ แต่ว่าเลขเลขศูนย์นะมันไม่มานะครับ ก็อันนี้ก็ลองเอ่อลองตัดสินใจดูนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันมันเลขกำลังวันโอเคอยู่นะ นะครับเลขกำลังวันของ ของครั้งที่แล้วก็เดินดีครับนะครับอันนี้เป็นทักษะมหารวยแล้วครับลองไปประกอบกันตัดสินใจดูสวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมากใจดูนะครับฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเอานำมาฝากนะครับ โอเคครับก็ถ้าไงกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับกดแชร์ขึ้น Facebook ได้นะครับกดแชร์ลงในไลน์ได้นะครับ อันนี้ capture ทันไหมได้ลองไปเลือกดูนะครับ นะครับลองไปประกบคู่เลขกำลังวันก็ได้เผื่อว่าตัวไหนที่เราเข้าตามเราเองนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ